Coolmuscle เนี่ยเป็นมอเตอร์ที่มีโครงสร้างจาก stepping แต่เขาใส่ตัว encoder เข้าไปด้วย แล้วก็ข้อดีอย่างก็คือเขามี controller ภายในตัว นั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นจะต้องมีตัว driver ที่อยู่ภายนอก มาต่อสายให้เกิดความวุ่นวาย นี่แหละครับคือจุดเด่นของตัว Coolmuscle ตัวนี้ขึ้นมาก่อนเป็น CM1 CM1 เนี่ยโครงสร้างเป็น stepping มี controller encoder อยู่ที่ตูดเลยนะครับ เป็นไฟ DC เราใช้ไฟ DC ในการเลี้ยงเขานะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้กับงานที่ไม่หนักนะครับ เหมาะสำหรับโรงงานอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงบางครั้งอาจจะเป็นงานหยอดกาวตาม automotive ก็ได้ รุ่นที่ 2 จะเป็นตัวใหญ่ตัวนี้ขึ้นมาหน่อย ด้วยความนิยมของตัว CM1 ที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะเป็นไฟ DC ก็เลยออกมาเป็นรุ่นที่ 2 ก็คือเป็น CM2 ตัว CM2 เนี่ยโครงสร้างเป็น servo แล้วนะครับ เป็น servomotor แล้วใช้ไฟ AC 220 โวลต์ในการเลี้ยงเขานะครับ เหมือนกันสามารถทำโปรแกรมได้ รับเพาได้ รับค่าอนาล็อกได้ เป็นรุ่นใหม่น้องใหม่ล่าสุด อันนี้คือเป็น CM3 มีความเร็วอยู่ที่ 5,000 รอบ เพราะฉะนั้นก็จะตอบโจทย์การทำงานที่รวดเร็วมากขึ้นในปัจจุบันเพิ่ม productivity มากขึ้นนะครับ P type ตัว Pulse V type ตัว Analog แล้วก็ C type เป็นคอมพิวเตอร์ที่สามารถเขียนโปรแกรมลงไปได้เลย